บอยปกรณ์เผยคำพูดขอจีบเฟย์กับคนนี้รักจริงหวังแต่ง ก่อนหน้านี้ออกมายืดอกยอมรับแบบแมนๆสำหรับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ว่าตัวเองนั้นกำลังตามจีบรุ่นน้องในวงการบันเทิงอย่างเฟย์พรปวี ซึ่งหนุ่มบอยนั้นก็ได้แสดงความจริงใจ เพราะที่ผ่านมาหลายคนต่างก็โดนความเห็นว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่เคยพูดแบบนี้และล่าสุดหนุ่มบอยก็ได้ออกมาเปิดเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงศึกษากันคุยกันถูกคอหัวเราะในเรื่องเดียวกันพร้อมเผยคำที่เรียกแทนเฟย์ว่าผมกับคุณ พร้อมเล่าต่อว่าคุณสำหรับผมเป็นคำที่ให้เกียรติ แต่ก็มีความมุ้งมิ้งในตัว และคำพูดที่ขอจีบเฟย์นั้น หนุ่มบอยเผยว่าตอนที่เขียนไปก็เขียนในทำนองที่ว่าขอคุยด้วยในเชิงคนคุยได้ไหม แถมเจ้าตัวยังเผยว่าสิ่งที่เฟย์ประทับใจในตัวเองก็คือ เขารู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลอย่างดี เขาไม่ได้รู้สึกว่าผมขาดตกบกพร่องในเรื่องของการ take care เขาเลยถ้าเขาชอบอะไรเราก็จะส่งไปให้เขาบ้าง แต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันดีพอแล้วหรือยัง แต่เราก็ทำเต็มที่